Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยเจอร้าวซีลเลยด้วย ที โอ เอ Sealant
รายการช่างประจำบ้านสัปดาห์นี้เราจะมาสำรวจและทำการซ่อมแซมคอนโดที่เป็นตึกสูงที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยที่ผ่านมากันครับคุณผู้ชม โดยปัญหารอยร้าวที่เราจะจัดการในวันนี้เป็นรอยร้าวขนาดเล็ก ซึ่งคุณผู้ชมสามารถแก้ไขปัญหาเองได้ ติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้ช่างประจำบ้านมาอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งครับอย่างที่รู้ๆกันนะฮะว่าช่วงที่ผ่านมา
อื ม ค่ะ
ประเทศไทยเราประสบกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว
โอ้โฮ ครั้งใหญ่เลย
นี่แล้วก็เกิดเรียกว่าความเสียหายขึ้นกับตัวอาคารแล้วก็บ้านเรือนเยอะมากเลย
ค่ะ ใช่ ถูกต้องครับรวมไปถึงคอนโดแบบนี้
อืม
อย่างที่บอกนะคะ เราก็มีการให้แฟนเพจของเราช่างประจำบ้านเนี่ยส่งเรื่องเข้ามาว่า
อืม
เฮ้ย คอนโดใครมีปัญหาในเรื่องของแบบรอยแตกร้าวจากแผ่นดินไหวบ้าง
อืม แล้วเราก็คัดมาเป็นคอนโดแห่งนี้ห้องนี้เออ
อืม ใช่ที่นี่เลย
แล้วก็ดูสิครับโอ้โหนี่
โอ้โฮ
รอยแตกแบบนี้
เออ
คือถ้าเกิดเป็นรอยแตกใหญ่ระดับแบบรอยแยก
อืม อืม
ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการซ่อมแซมแน่นอนแต่ว่าพอเป็นรอยแตกแบบนี้รอยแตกเล็กๆแบบนี้
ถูกต้อง ค่ะ อืม
บางทีเราเรียกช่างช่างเขาไม่ค่อยอยากมา
อา ใช่ไหมล่ะอืม
เออแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องซ่อมเอง
อ้าว มันทำเองได้เหรอ
อ่า
อ้าว น่าสนใจ
แล้ววันนี้ครับช่างประจำบ้านจะพาคุณไปซ่อมแซมรอยแยกรอยแตกในอาคาร
อืม
ได้ด้วยตนเองง่ายๆกับ ที โอ เอ Sealant
เฮ้ย ไปดิ
ที่เราจะทำการซ่อมแซมกันในวันนี้ จะเป็นรอยร้าวผิว ซึ่งไม่กระทบโครงสร้าง แต่ซ่อมแซมเพื่อให้เกิดความสวยงาม ซึ่งเราจะใช้ sealant ในการซ่อมแซม ซึ่ง sealant มีหลากหลาย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า sealant แบบไหน ใช้กับการซ่อมแซมแบบใดบ้างครับคุณผู้ชม
นี่
เอาล่ะตั้งเรียงรายขนาดนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ
ค่ะ
sealant หลายๆคนเข้าใจผิดเยอะจริงๆแล้ว
อืม เออๆค่ะ
sealant มีหลากหลายมาก
นี่ไงมีอะคริลิกด้วยเนี่ย
นี่ แบบแรกเลยคือ
อืม
สามศูนย์สาม acrylic selant
อะฮะ
นี่อันนี้เป็นอะคริลิก
ครับ
อะคริลิกเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
อืม
เวลาที่เกิดพวกรอยแตกรอยร้าวขนาดเล็กๆที่อยู่ภายในเนาะ
อืม อ๋อ
แล้วก็เป็นพวกรอยแตกตามคิ้วบัว
ครับ
ตามอะไรเงี้ยตัวนี้สามารถซ่อมแซมได้แล้วก็ทาสีทับได้อ่าเจ้าตัวนี้เอาไว้ซ่อมแซมพวกงาน
อืม อ๋อ เออ ๆ ๆๆอ๋อมันก็จะสวยงามอืม
interior นะอ่างานภายใน ถูกต้องมีซิลิโคนอยู่สองตัว
ครับ
มี เอช พี กับ ซี พี
อันเนี้ยคุ้นแล้ว พอบอกว่าซิลิโคนเริ่มคุ้นเออๆ
อ่า ใช่อันนี้คือซิลิโคนที่คุณเข้าใจกันนั่นแหละ
ครับ
คือซิลิโคนเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณสี่สีด้วยกันใสขาวเทาดำนะฮะอันนี้มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าคุณสมบัติจะแตกต่างกันเล็กน้อย
อืม โอ้ ครับผม อืม อืมอืมอืมเพราะว่ามีกรด
ก็คืออันนี้มีอันนี้มีกรดแล้วก็อันนี้ไม่มีกรดเออ
เออ อ่ะแล้วแล้วมันใช้ต่างกันยังไงอ่ะ
คือ
เออ
เวลาที่เปิดมาตั้งแต่เปิดมาจะชัดเจนเลยว่าตัวที่มีกรดเนี่ยกลิ่นจะแรงกว่าอาจจะแบบเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆกลิ่นเปรี้ยวรู้เลยว่าเป็นกรดอ่ะ
ครับ อืม อืมอืม แน่ใจว่ามาจาก ของ
ครับ
อันนี้ <laughs> โอเค
พูดถึง product เนอะ เออ
เออ
อันนี้ก็ใช้งานอเนกประสงค์เลยอย่างที่บอกเลยเป็นอเนกประสงค์นะครับ
โอเค อืม
ก็ก็ใช้งานทั่วๆไปเลยตั้งแต่ซ่อมรอยตรงรอยต่อแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่มีกรดเนี่ยให้ระวังหน่อยพวกงานที่เป็นพวกงานสแตนเลสบางทีกรดมันทำปฏิกิริยากับตัวโลหะอันนี้คือซิลิโคนสองตัว
อืม อืม นะดีนะ ครับผม
ที่มาแนะนำกันอ่ะต่อไป
ต่อไป อืม
บางทีบ้านที่มันต้องมีการเคลื่อนตัวของแผ่นดินอ่ามีการทรุดตัวหรือมีอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ตัวนี้จะช่วยได้เพราะว่าตัวนี้มันสามารถให้ตัวได้เหมือนกับมันมัน flexible
เออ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  อ๋อ ยืดหยุ่นสูง
ยืดหยุ่นสูง
ทนพวกแบบแรงกดทับ
ใช่ พี ยู เนี่ยทาสีทับไปแล้วอาจจะเกิดเอฟเฟกต์บางอย่างเพราะว่าเนื่องจากตัวตัว
อืม อืม
พี ยู เองเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำมันเนื่องจากว่ามีการ flexible ได้มันืมีการให้ตัวได้เวลาที่ทาสีทับไปมันอาจจะมีโอกาสที่
อ ม อ๋อ ครับ
ใช้เวลาใช้เวลานานแล้วมี
อืม
ตัวน้ำมันซึมออกมา
อ่านี่ไง
เป็นคราบขึ้นมาแล้วจึงนำมาสู่นี่จึงนำมาสู่เอ็มเอส Sealant
นี่ไง แก้ปัญหาตัวนี้มันคือตัวรวมมาแล้วไง
อ่า
อย่างที่พี่ห้องบอกใช่ไหม
อ่า
พี ยู มันดีอย่างหนึ่งกับตัวซิลิโคนมันดีอย่างหนึ่งเขาเลยเอามา match กันเป็นตัว modify
มันเรียกว่า modify silicone sealant
เออ ถูกต้อง
อ๋อฟังอย่างนี้ก็คือมีทั้งซิลิโคนด้วยแล้ว modify ด้วยมีความเป็น
พี ยูด้วย
พี ยู ด้วย
ถูกต้อง แล้วพอแห้งทาสีทับได้เลย
ทาสีทับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำมงน้ำมันไม่มีคายออกมา
ใช่เหมาะสมกับงานวันนี้มากๆอ่าเพราะเราไม่แน่ใจว่าแผ่นดินจะไหวเมื่อไหร่
อืม ถูกต้อง อุ้ย
อ้าวจริงๆ
น่ากลัว
เราจะรู้ได้ไงใช่ไหมล่ะ
เออ
เราก็ต้องใช้ตัวนี้ที่มันสามารถขยับเขยื้อนตัวได้ด้วยแล้วก็สามารถทาสีได้เพราะว่าเราต้องการสีที่เนียนกับห้องเดิมไป
ครับ อืม อืม
ซ่อมแซมมาดีกว่าครับ
ทำเองนะ
ทำเองครับ
โอเค <laughs>
ช่างที่จะมาทำการสาธิตการใช้ sealant ให้กับเราในวันนี้ นั่นก็คือพี่ยะ ผู้เชี่ยวชาญจาก ที โอ เอ นั่นเองครับคุณผู้ชม
สำหรับหลายคนที่ไม่เคยใช้ sealant ไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้พี่อาร์จะมาสอนเราใช้ sealant อย่างง่ายนะฮะอัน
ค่ะ
ครับ
นี้คือตัว เอ็ม เอส Sealant ของที
อื
โอ เอ นะครับตัวที่บอกว่าสามารถทาสีทับได้มี
ม
ใช่
ความยืดหยุ่นประมาณหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้งานภายนอกได้ไหมอันนี้
ใช้ได้ครับ
ใช้งานภายนอกก็ได้
อ๋อ
ภายนอกภายใน
ภายในก็ได้นะ
ฟังก์ชันมาก
ข้อดีก็คือมันยิงในที่ชื้นได้
ค่ะ
นี่อันนี้อันนี้สำคัญ
ในที่
อ่
เลยไฮไลท์เลยนะ
ชื้นได้
าดีจังเลย
ว้าว
แต่ความชื้นที่เราแนะนำก็ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตัว
โอเค
ตัวหลอดเองเนี่ยถ้าถ้าเราใช้จริงๆร่องหนึ่งเซนกว้าง
ครับ
อืม
หนึ่งเซนลึกหนึ่งเซนเนี่ยมันจะได้ประมาณสามเมตร
อืม โอ้
โอ้
สามเมตร
เยอะนะโอ
สบายเลย
แต่จริงๆเราก็แนะนำห้ามห้ามต่ำกว่าห้ามิลแล้วกัน
้
อ่ะโอเคงั้นเอาเลยดีกว่า
ก็
เริ่มจาก
ตัวเอ็ม เอส ตัวนี้จะเป็นสีขาวเนาะ
ครับ
ตรงนี้มันจะมีขีดอยู่ครับ
อ่า
เออ
เราเอาตามรอยแคกเลย
ครับผมตัดตรงเลยไหมหรือว่าตัดเฉียง
อ๋อ
ตัดเฉียงครับตัด
ตัดเฉียงเฉียง
อ่
เฉียง
นะครับ
า
มีทริคนะครับตัดเฉียงเฉียงนะครับ
มันจะได้แบบในการไหลออก
อ่า
ใช
ถูกไหม่
เวลาเราจะยิงเราก็เอาไอ้ตัวที่
ครับ
ปากฉลามเนี่ยเข้าไปข้างใน
ครับ
ปากฉลามนี่
อย่างนี้
ปาดยังไง
เออ
เราก็จะมี
นี่ไง
เฮ้ยมีเกรียง
เกียงโป๊ะใช่
เกียง
อ๋อในเกรียงนะ
แล้วเราก็จะใช้ตัว
ครับ
น้ำยาพวกนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะล้างจานเหรอ
น้ำยาล้างจาน
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อเหรอได้เลยเหรอ
น้ำยาล้างจานก็ได้ หรือจะเป็นน้ำยาพวกผงซักฟอกที่มีอยู่ในครัวเราก็ได้
อ๋อครับ
ครับ
เราก็ใช้พวกนี้ในการ จุบที่ผิวมัน
ฮะ อุ้ยอันนี้ความรู้ใหม่นะ
จี
เออ
ผมลองเอาเลยนะฮะ
สี่ห้าองศาครับ
ในห้องสารนะฮะ
เสย
หน้านั่นแหละครับ
เสยเลย
ปาลงมาเลย
โอ้โหย
สวยงาม ปาดลงมาเรื่อยๆ
เฮ้ย
อันนี้เราสามารถขัดแต่งได้ทีหลังด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับ
อ่
อ่
แต่งได้
า
า
นะ
อันนี้คือเห็นไหมพอพอนี้ปุ๊บก็ ปัดออกได้เลยเออก็ก็จะดีกว่าการที่เราไม่เคลือบอะไร
เออ เนื้อมันเป็นยังไง อืม
พอแห้งดีเดี๋ยวเราก็ต้องมีการทาสีทับกัน
ค่ะ งานทาสีต่อแน่นอนนะคะเราก็มีผู้สนับสนุนใจดีอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สีดูลาคลีน
เออ
A plus ตัวนี้กลิ่นอ่อน
อืม อันนี้เช็ดล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะ
ถูกต้องนะคะแต่ว่าเหมือนเดิมคุณผู้ชมก่อนที่จะทาสีเราก็ต้องมีการทาสีรองพื้นอ่าเราจะใช้เป็นตัว
อืม ถูกต้อง
Hydro Quick Primer ตัวนี้อเนกประสงค์
ใช่ อันนี้บอกได้เลยว่าสีรองพื้นสำคัญมากนะครับ
อืม ถูกต้องค่ะ
ใช้สีรองพื้นที่ดีมีคุณภาพแล้วก็
อืม
อืม
ผู้ผลิตแนะนำเนี่ยจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของสีทางหน้าไปอีกเยอะเลย
อืม อ่าถูกต้องนะคะ
ใช่ สำคัญเลย
อืมนี่
นะอ่ะรอแห้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมา
พอแห้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ทาสีกัน
เดี๋ยวหนูจะยืนอยู่เงี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ได้
คุณจะคอยดู
เออ
<laughs>
ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะกับการซ่อมแซมรอยแตกร้าว
ค่ะ
ของอาคาร
ทำเองได้ง่ายๆเห็นไหม
ถูกต้องเลยนะฮะแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะอยากลองซื้อมาใช้กับบ้านท่านแล้ว
อืม ใช่ค่ะมีห้าสูตรห้า
นี่
product ของเราก็เลือกให้เหมาะสมกันได้เลยอืม
เราหวังว่าบ้านท่านจะปลอดภัยไร้รอยแตกร้าวครับ
ถูกต้องค่ะ
อย่าลืมที เอ ซี Land ครับ
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก
ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
หลังจากที่เราได้ทำการแก้ปัญหารอยร้าวบนผนังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภารกิจในวันนี้ของสองพิธีกรอย่างฮ่องเต้และขวัญธรรมยังไม่เสร็จสิ้นครับเพราะยังมีการเนรมิตสวนถาดสำหรับวางตกแต่งบริเวณระเบียงห้องอีกด้วยครับคุณผู้ชม
หลังจากที่เราจัดการซ่อมแซมรอยร้าวที่ผนังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีอีกโซนหนึ่งที่เราจะมาทำกันแล้วก็
ค่ะ อืม เฮ้ย
วิทยากรของในวันนี้ก็คือ น้อง
<laughs> ไม่ใช่น้อง
น้องเอ
น้องเอ๋
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับผู้ที่จะมาเนรมิตการทำสวนถาดให้กับเราในวันนี้ คือพี่เอนักจัดสวนที่วันนี้เลือกพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ นอกจากนั้นยังมีการใช้หินรูปแบบต่างๆสำหรับนำมาทำการจัดแต่งสวนถาดด้วยครับคุณผู้ชม
วันนี้โอ้โหเตรียมของมาเยอะมากเลย
ผมจะมาเนรมิตสวนขนาดย่อม
อืม นี
เฮ้ย
อื ม
่
เป็นสวนจิ๋ว
สวนจิ๋วใช่
แน่อันนี้เป็นต้นไม้ที่เป็นขนาดจิ๋วเนาะ
ขนาดอาแคระแคระหรือจิ๋วแคระอันเดียวกัน
อืม อ่า
อืม
ขนาดปกติต้นไผ่ไว้ใหญ่หน่อย แต่เนี้ยมันเป็นไผ่เหมือนไผ่จิ๋ว
ถูก ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวปาล์มไผ่จิ๋ว
ปาล์มไผ่ ใช่
อืม
อ่าก็คือ
น่ารักจังเลยเนี่ย
ถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็นบอนไซก็ได้เนาะเพราะว่าเพราะว่า
ได้เลย
อืม
บอนไซก็คือการทำต้นไม้ขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง
อ๋
ย่อย่อ
พอที่จะมาจัด
อ
ย่อขนาดลงมา
display แบบนี้ วันนี้ก็มีหลากหลาย skill ให้ดูนะฮะทั้งการ
อืม
อืม
จัดกระถาง
จ้ะ
แล้วก็เปลี่ยนกระถาง นอกจากทำให้สวยงามขึ้นแล้วเนี่ยยังเป็นการขยายการเจริญเติบโตของต้นไม้ด้วย
ใช่ครับ
นี่
การเปลี่ยนเครื่องปลูกเนี่ยควรจะทำบ่อยแค่ไหนครับ
เอ่อจริงๆเนี่ยทุกๆเดือนก็จะดี
นี่
อืม
ต้นไม้มันจะได้มีการเจริญเติบโต
อ
ครับ
แล้วก็ได้ได้สารอาหารใหม่ๆเข้าไป
า
เออ
อ่า
โอ้ดีจัง
บางคนทำทุกอาทิตย์เลยต้นไม้ตาย
ดี มันมันก็
อะ ดี เมื่อกี้เนี่ยดีแล้ว
บางบางชนิดบางชนิด
บางชนิด
อ๋
อ่า
ได้แต่บางชนิดบางทีขยับเขยื้อนมัน
อ
ใช่ใช่บางทีรากกำลังกำลังขยายตัวจนเติบโตแล้วเงี้ย
เยอะมากไปไม่ดี เออ
อ๋อ
เราอยู่มันก็เกิดชะงักใช
แล้วแต่พันธุ์อื่ม
ใช่
ๆ
วันนี้นอกจากเรามาจัดสวนแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของชั้นวางของด้วย
อืม
ใช่ครับ
เป็นชั้นวางต้นไม้ที่อยู่ตรงระเบียงพื้นที่ไม่เยอะมากระเบียงแคบหน่อยแต่ว่าสามารถวางได้เยอะ
เออ อือๆๆ อืม
วางได้เยอะใช่
ใช่ไหมเพราะว่าต้นไม้เราไม่ได้ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเรามาจัดสวนจิ๋วกันเลย
อืม ครับ ได้
นะฮะวันนี้เรามาเรามาดูที่สวนที่ใหญ่สุดเราก่อน
สวนถาดที่เราจะเนรมิตในวันนี้มีทั้งหมดสองถาดด้วยกัน ซึ่งทั้งสองถาดจะแตกต่างกันทั้งในเรื่องรูปแบบและวัสดุที่นำมาใช้ นอกจากนั้นยังมีการเปลี่ยนกระถางต้นไม้สำหรับตกแต่งบริเวณระเบียงอีกด้วยครับ
ได้
จัดสวนจิ๋ว
จ้ะ
อ่ะโอเคเราก็จะมีอุปกรณ์มากมายแล้ว
มาเลยครับเริ่ม
โอ้ตายแล้ว
ก็มีหินน้องหินนะต้นนี้ต้องเอาออกจากกระถางไหม
ครับ
ไม่ต้องออกครับ
อ๋ออยู่ได้เลยเพราะว่าปลูกมานานแล้วเป็นอย่างนี้
อ่าอยู่ที่อยู่นี้ได้เลยเป็นการเราเป็นการบังคับให้เขาไม่ต้องหยุดการเจริญเติบโตแค่แค่นี้
โอ้เย่เพราะถ้าเกิดว่า
เออ
อ่า
ขยายที่มันจะใหญ่ขึ้นอีกเราอยากได้ไซส์นี้แหละ
มันก็จะใหญ่ขึ้นถูกให้ประมาณนี้
น่า
โอเค
ใช่
รักอะ
ใช่
อ่าโอเคเรามีเครื่องปลูกนะครับเครื่องปลูกของ
อ่าวัสดุปลูกครับผมผม
ค่ะ
เรา
จะจะใส่ให้เลย
อันนี้คือปาล์ม
อุ๊ย
บางไผ่
ไผ่ปาล์มไผ่จิ๋วนะฮะเราดันที่ก้นก่อน
ดัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นะดันที่ก้นก่อนเพื่อให้มันหลวม
อา
นี่
อ่า
อ่า
ในการจัดเนี่ยเราต้องมีการจินตนาการ
อ่า
นะครับว่าจะอยู่
ว่านี่มันเหมือนเป็น landscape เป็น
อ่า
อา
สวนของเรานะฮะ อ่ะโอเค
อะ
ประมาณนี้
งาม
อันนี้คือเป็นเหมือนอันนี้หลักอันนี้รอง
ๆค่ะ
อ่าใช่ครับแมป
แล้วก็จากนั้นเราก็จะมีการเชื่อม space ใดๆนะฮะ
เดคอเรต อ่า
เหมือนไม้ประธาน อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ของกระถางเราไม่อยากให้เห็นเราจะบังไว้ข้างหน้าเลยนี่
อุ๊ยสวยจังเลย
อืม
อะ
อันนี้
อันนี้ต้นอะไรคะ?
สับปะรดแคะ
นี
สับปะรด
เรา
่
แคะ
เราอยากให้ใส่ด้านนี้ให้มันมีสีสันตัดกันเล็ก
อ
อ่
น้อย
า ได้สิ
า
ๆ แล้วมันจะออกมาเป็นลูกสับปะรดไหมคะ?
ใช่ครับ
จิ้ว
โอ้ย
มันจะเป็นสับปะรด
อันนี้คือเป็นมอสแผ่นเนาะอันนี้เป็นมอสดินหรือมอสน้ำ
ว้าว ดูดีมาก
หม้อน้
มอสน้ำนะฮะนี้ก็แปลว่าต้องชื้นต้องชื้นพอสมควร
นี่เป็นไงล่ะ
อุ้ยนะโปรดมันน่ารักเลยนะ
ครับนี่
เพิ่มความสดชื่น
ตอนนี้เราทำกี่อันคะกี่กระถาง
อ่ะ กระถางกระถางใหญ่เนี่ยทำเสร็จแล้ว
สองกระถางครับ
โอเค
อ่าอันนี้เราเราก็ยกเก็บก่อน
ได้ครับ
มีกระถางเล็กอีก นี่เราได้เลือกพันไม้ไว้แล้วต้นต้นอะไรน่ารักจังเลย
ทาดา นี่ต้นอะไร
แก้วแคะครับ
แก้วแคระโอ้ย
แก้ว
อ่
แคระจริงนะแคระยันใบ
แคะอ่า
า
เลย
อ่า
นะฮะ
น่ารักเชียร์เติมเข้าไปจ้ะปึ้ง
เออวัสดุปลูกลงไปเว้นที่ไว้
พี่เต้พี่เต้อ่าพี่เต้จะให้อยู่มุมไหนพี่เต้เลือกเอาเลย
อ่าโอเค
อ่า
อ่ะใส่เข้าไปปึ๊บ
ดีขึ้นดีขึ้น
อ่า
พอดีกำลังดี
อ่า
พอเป็นเนินพอเป็นเนินนิดนึงอ่า
ใช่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 
นี่อันนั้นได้ได้ได้เหลี่ยมที่ต้องการแล้วเราก็มันก็จะนิ่งแบบนี้นะฮะ
อยู่
จากนั้นเราก็จะเริ่มดูที่ว่าเราจะวางอะไรเพิ่มเติม
ไงล่ะ อืม ค่ะมันจะโตอีกไหมคะ
โตแต่ช้ามาก
อ๋อช้ามากนี่คือประมาณ
ใช่ เออเดือนหนึ่งเนี่ยแบบใบเริ่มแบบนิดๆเองขึ้นมาใช่
นิดเดียวอ๋อ
ใบเริ่มมันเล็ก
มุมนี้ด้วยไหมคะมุมนี้ด้วยไหม
อ๋อมันก็
ๆได้เลย
ได้เลย
ได้
งานถม
ได้
ผมนิดนึงผมนิดนึงอ่าให้มันดูแบบ
อ่าอ่าใช่ไหมล่ะ มีความธรรมชาติกลมกลืน
ใช่ใช่กลมกลืน
ใช่
อ่ะนี่ วันนี้สวยว่ะ
เนาะ
มันเหมือนกับที่เขาขายกันแบบตามร้านแล้วอันละพันสองพันมากๆเลย
อันนี้ก็น่ารัก เอามามาเหยียบมา
นะครับก็เรียกว่าคุณสามารถจัดการและ
นี่ยังไงล่ะ
และตกแต่งมันได้ด้วยตนเอง
ถูกต้องค่ะ
จากการเลือกไอ element ต่างๆแบบนี้นะครับอ่ะ
อื ม
โอเคเราเสร็จทั้งสองไซส์
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศ ทั่วโลก
ทาดา
ต่อไปก็คือ skill การเปลี่ยนกระถางต้นไม้
ใช่ค่ะ
คือเวลาเราเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนี่ยเราสามารถเอาตัวเดิมโบ๊ะลงไปได้เลยไหมพี่
ได้ครับ
ได้เลยแ
ได้เลย
อืม
ล้วต้องเสริมอะไรไหมเติมเติมอะไรไหม
เอ่อวัสดุ
อ่ะ
อ่า
วัสดุปลูก
ใช่ครับวัสดุปลูกเหมือนเดิมใช่
เหมือนเดิมเลยสูตรเดิมเลยเนาะ
อืม
ก็คือขุยมะพร้าวสับ
ออสโมโคส
แล้ว
อืม
ออนโมโคสแล้วก็
แล้วก็แล้วก็ดินผสมไม้กัมปู
อ่าดินผสมแป้งกัมปู
อ่า
อ๋อ
อันนี้ส่วนใหญ่ที่เอามาก็จะเป็นพืชอวบน้ำ
อืม
พุทธอบน้ำใช่
ครับ
อ่าเป็น succulent นะฮะ
ไม่ต้องการน้ำเยอะสักเท่าไหร่
อืมอืม
อ๋อ
อันนี้คือกุหลาบหินนะฮะ
กุหลาบหิน ผสมสามสามสามสีรวม
ลงได้เลยพี่
ลงเลย
โอเค
เฮ้ย
โอ้ย
เออ
ดูดีเห็นไหมล่ะ
อ๋อได้เลยอ่ะอ่ะกระบองเพชรมั่ง
อ่ะ
จริงมันก็ดูไม่มีอะไรยากนะแค่ถอดออกมา
ใช่
อันนี้ไว้นี่
อ่ะอย่างนี้หลวมอ่ะมันหลวมไหม
อ่าอย่างนี้พอดี
อ๋อพอดีอันนี้
อ่าอย่าง
พอดีไม่หลวมไม่
พอดี
นี้พอดี
หลวม
อันนี้ก็ร้านครับอันนี้พอดี
ใช่
อืม
มีหลวมให้ดูไหม
มี
อ่า
ที่คุณต้องการครับนี่ครับผม
อ๋อครับผมอันนี้หลวมไอ้ผมชอบหลวมหลวมเนี่ยมันจะหลวมหลวมหมายหมายว่ามันมันจะจะได้เห็นไงว่าต้องทำยังไง
อ่านี่ค่ะนั่นหลวม อ่ะ อ๋อ
อันนี้คือ
นั่นแหละครับ
เออ
อ๋อนี่ไง
แล้วอย่างนี้ถ้ามันแน่นอย่างนี้ทำไง
นี่กดลงไปแล้วพี่เต้ก็ใส่
พอดีแล้วพอ
อ๋อใส่
ใช
ดีแล้ว
โรยๆไป่ รอบๆใช่ไหมฮะ
แล้วก็อัดลงไป
ใช
อัดลงไปอ่่า นี่ก็แน่นแล้วนะฮะนี่ก็ค่อยๆค่อยๆเติมไป
น่ารัก เติมได้ไหมนี่
ใช่เลย
หลักๆคือให้มันแน่นหน่อยแต่ว่าไม่ให้มันแน่นเกินไปอย่าไปกดจนโอ้โหไม่มีที่หายใจเลยนะฮะ
จ้ะ
เอาละครับเรียบร้อยสำหรับสวนจิ๋วบอนไซและการเปลี่ยนกระถางในวันนี้
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วนี่
นะครับก็หวังว่าหลายท่านจะกล้าหาญในการเปลี่ยนกระถางมากขึ้นแล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวที่ให้พี่เอ๋ไปจัดตรง
อืม
วางระเบียงข้างนอก
ระเบียงได้เลย
อ๋อ
อ่ะโอเคงั้นเชิญพี่เอ๋ลุยเลยครับ
ครับผมครับผม
เออนี่
ขอบพระคุณครับ
ไหว้ก่อนเลย
การเนรมิตในวันนี้ให้กับคอนโดแห่งหนึ่งก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งการซ่อมแซมผนังที่มีรอยร้าว ซึ่งสาเหตุมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว กับการจัดสวนถาดเพื่อเป็นสวนแนวตั้งริมระเบียงครับคุณผู้ชมทำให้ระเบียงกลายเป็นอีกมุมพักผ่อนหย่อนใจภายในคอนโดครับ
ใครที่มีเคสอะไรอยากจะส่งเข้ามาให้เราเนรมิตหรือว่าอยากให้ซ่อมแซมอะไรอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับงานช่าง
อืม อือหือ
ก็เหมือนเดิมนะครับส่งมาได้ในเพจช่างประจำบ้านได้เลยนะครับ
ใช่แล้วไม่ใช่เฉพาะแค่บ้านเนาะอย่างคอนโดอย่างเงี้ยส่งเข้ามาได้เหมือนกันถ้ามีไอเดียดีๆนะเดี๋ยวเราแบบแวะไปหาคุณนะคะติดตามกันได้ช่างประจำบ้านค่ะทุกวันอาทิตย์อมรินทร์ทีวี
อืม ได้เลยยินดี
เอช ดี ช่องสามสิบสี่ค่ะตุ๊กตาเลยเนี่ย
ฮะ
<laughs> ตุ๊กตาลำลุก
น่ารถ วันนี้ผมหวันทำแล้วกันช่างประจำบ้านลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.